เป็นนี่แล้วอยู่กลางเด่น
สาธุ
เอาใครเป็นรุ่นพี่ไอ้นี่หัวหน้าแก๊ง
ผมหัวหน้าแก๊งสามคนนี้
อ่า
ๆผมเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นไงอะ
เขาเป็นคนดีคือเราเป็นคนแย่แต่ว่าจริงๆคนละแก๊งเราเกลียด
คืออยู่ชมรมว่ายน้ำด้วยกันแต่ในแก๊งแบบ
แต่เราเกลียดกัน
เออจริงๆอะคอมเมนต์คอมเมนต์กัน
เกลียดเกลียดกันอยู่
คือเราอะเป็นงาน
เราไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ฮะ
เอาแต่โก้แบบคือโก้เป็นคนดีใช่ไหมในเรื่อง
ทุกคนมักจะถามคำถามนี้แล้วทำหน้าไม่มั่นใจ
ไม่เรามั่นใจตัวเองไหมว่าเราเป็นคนดี
ลุกเราไม่ได้ไง
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
แต่เราเป็นหนุ่มฮอตของมหาลัย
ใช่ เรียกว่าตัวท็อปอะครับโทษที
เริ่มไม่เป็นคนดีแล้วเนี่ยเริ่มไม่เป็นคนดีแล้ว
อ๋อตอนสัมภาษณ์นี่ต้องอยู่ใน character ไหมต้องใช่ไหม
ใช่ เพราะเรายืนยันมาตลอดว่าเราเป็นคนดี
ต้องแยกระหว่างตัวจริงกับ character พี่ถ้าเกิดถ้าเกิดตัวจริงอ่ะก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า อ่า
เออ
ใช่
แล้วสรุปเป็นคนดีไหม
ก็อย่างที่บอกครับตัวจริงไม่ค่อยดีแต่ว่าในเรื่องดีครับ
แล้วเราแล้วเราไม่ถูกกับแก๊งเขายังไงบ้าง
<laughs> คือไม่หรอกอย่างที่บอกคือคนนี้เขาเป็นหัวหน้าแก๊งและสองคนนี้ก็จะเป็นเหมือนคนที่คอยทำตามใช่ไหมแล้วแล้วเขามักจะทำ
ลึกๆอะไม่ได้เกลียดหรอกครับ เกลียดตามหัวหน้าเฉย
เออ
ลึกๆก็ไม่ได้เกลียดใครเลย
อ่า
คือเหมือนหัวหน้าไม่ชอบไม่ชอบ
เขามักจะทำอะไรที่มันแบบเราเห็นแล้วมันแบบเรามองว่ามันไม่ดีอ่ะเรื่องเรื่อง dark dark ต่างๆที่เขาทำอะนะซึ่งซึ่งด้วยด้วยด้วยตัว character เราในเรื่องเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่คอยแบบเฮ้ยถ้าห้ามปรามได้ถ้ามีโอกาสได้ก็อยากจะแบบ ให้เขาทำอะไรดีๆบ้างอ่ะอะไรอย่างนี้
อืม
เออ
อ่ะคนไม่ดีอ่ะ
พี่ถามว่าไงบ้างคะ
ถ้าพูดมาขนาดนี้ต้องเป็นคนไม่
อยากให้ทำอะไร
คนไม่ดี
ดีแล้ว
ดีๆบ้าง
ฟังแค่นี้ก็หมั่นไส้แล้วอ่ะเนาะคนคิดอย่างเงี้ยมันแบบอยากเป็นฮีโร่อ่ะเอาตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยป่ะล่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
รีวิว
ใจเย็น
จริงๆในเรื่องมันมีฟาดฟัน
character
ในเรื่องในเรื่อง
กันเยอะไหมคะ
โอ้โหทุก แทบจะทุกซีนนะคอมเมนต์ด้วยสายตานี่แทบทุกซีนเลยแล้วก็มีซีนที่แบบจะปะทะกันด้วยอืม
ผมว่าพี่โก้เขายังหมั่นไส้ตัวเองเลยอะตอนเขาเล่นอะ
เพราะว่า เพราะว่าผู้หญิงที่เรา
อ๋อแก๊งที่เรา
เล็งอยู่อ่ะก็ดันไปชอบเขาอีกอ่าอะไรอย่างนี้
อันนี้เราเหมือนขี้แพ้ชนตีอยู่นะนิดนึง
ไม่เราเรายอมไม่ได้ เออเราไม่แพ้เรายังไม่แพ้
อ่า
อ่า
เออถ้ายังไม่ยอมแปลว่ายังไม่แพ้
อ่าแล้วความที่เราเป็นหัวหน้าเรารีวิว
เออ
ลูกน้องเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ลูกน้องทั้งสอง
แน่นมาก
หมายถึง
หมายถึง
เราก็สู้ได้นะ
กล้าม
ประสบการณ์
กล้าม
รูปที่เราปล่อยออกมาก็ใช่ย่อยนะ
ต้องบอกว่าคนเนี้ยคนเนี้ยแน่นมากนะ
อ่า
อาจจะโชว์นี้
ในสี่คนในสี่คนชมรมว่ายน้ำใครแน่นสุด
เฮ้ย
ในโหวต
ยกให้สองคนนี้อ่ะอ่ะโอเคป่ะ
นี่
โยนให้พี่โก้เลย
สองคนนี้นะ
ก็แน่นนี่ก็แน่นแน่นทุก
นี่ก็แน่นผมว่า
สองคนนี้นะ
คนนี่ก็แน่น
เออสองคนเนี้ยได้
สองคนนี้แน่นสุด
ครับ
ไม่มีความกังวลมั้ยแต่ถ้าจะต้องถึงฉากว่ายน้ำอ่ะ
ถามว่ากังวลไหมอะครับก็วันไหนที่จะมีถ่ายฉากว่ายน้ำก็พยายามไม่ค่อยไม่ค่อยกินเยอะ แล้วพอใกล้ถ่ายก็เออวิดพื้นซิทอัพครับ
เขาอดน้ำเลยอ่ะงงอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
พี่โก้อ่ะอดน้ำเลยเพื่อให้มันแห้งให้มันลีนรีดน้ำออกให้หมด
ให้มันลีดไงให้มันเห็นกล้ามชัดๆไง
รีดน้ำออกนี่ทางไหนบ้างฮะ
<laughs> อ่าทางปัสสาวะครับ
อ๋อ
จริงๆโก้พอใส่ปุ๊บกังวลใครที่สุดในสามคนนี้ ก็จะต้องแบบว่าขิงกัน
สามคนเนี้ยคือเราไม่ได้กังวลเรากังวลตัวเองว่ามันจะแบบมันจะดูแบบเออมันจะดีไหมได้ไหมออกมาจะเป็นยังไงมากกว่าเออ ครับ
อ่ะแล้วนโมเป็นไงบ้างหลายคน รุ่นพี่ก็กังวลเรา
อุ้ย รุ่นพี่ก็พูดเกินไป <laughs> ไม่จริงอย่าไปเชื่อรุ่นพี่เยอะ ทุกคนก็แบบว่าแน่นแบบก่อนเข้ากองก็คือซิกอัพกันสุดฤทธิ์
ก็คือไม่มีบทพูดเลย
ไม่มีบทพูดเลย
ติดไม่เพราะว่าเพราะว่าติดไมค์ไม่ค่อยได้ด้วยไหมใส่
ก็ว่ายน้ำอย่างเดียว
ลงน้ำ
ชุดใส่แค่กางเกงว่ายน้ำตัวเดียวอ่ะก็เลยถ้าจะพูดก็พูดน้อยแล้วถ้าใช้ก็จริงๆก็เป็นไมค์บูมเอาอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ไม่ต้องถามเยอะถ้าอยากรู้จริงๆไปดูในเรื่องกล้องอ่ะไม่ไม่โฟกัสนี่นะ ถ่ายแค่นี้รับแค่นี้
หมายถึงทำไมอ่ะ
คือหัวหัวไม่ติดใช่ไหม
แล้วก็ยังไงแล้วยังไงหัวไปไหนหัวไปไหน
หัวไม่ติด หัวไปไหน
แล้วคือซูมแล้วก็
ไม่แทนสายตาแทนสายตาคือแบบรับแค่นี้
ถ่าย แล้วก็แล้วก็แพนขึ้นแพนลงแบบ
อ๋อ
ไอ้นี่ก็กั้นหายใจอยู่แล้วกั้นหายใจไม่ได้หายใจ
นิ้ว นิ้ว แล้วแบบ คัดยังอ่ะคัดยังจะขาดอากาศละ
หลาย take มาหลาย take มา
ฮะ
หลาย take มา
โอ้ย take เดียวอยู่
สรุปเห็นหัวไหมเห็นหน้าเราไหมหรือว่าเห็นแค่หุ่น
ไม่ค่อยเขาเห็นแต่หุ่นเลย
มันไล่มาอืม
จริงๆผู้กำกับเขาต้องการให้สี่คน firm แค่ไหนเพราะว่ามันจะต้องเป็นจุดขายของเรื่องด้วย
ก็ในเวลาเท่าในเวลาที่มีที่เขาแจ้งมาอะไรเงี้ยครับเออ
ความความกดดันนะไปอยู่กับเขาเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มฮอตที่สุดคือทุกในเรื่องเขาต้องหล่อที่สุด
ต้อง perfect
เป๊ะที่สุด
มองมาในกลุ่มเนี่ยเขาต้องหล่อที่สุดซึ่งมันก็จะยากนิดนึง
กูชอบตรงนี้
ดีนะ
อ่ะส่งมาอย่างนี้เรารับยังไง
ก็ กดดันครับกดดัน
กดดันแล้วนะ
เออกดดันมากครับ ยังไงนะ
เขาส่งมาบอกว่าเราต้อง perfect ที่สุดในกลุ่ม
ก็ เออ
เหมือนหายใจทิ้งเนอะ
จากจากที่อ่านจากที่ดูผมว่ามันก็เหมาะกับผมนะครับ
โอ้
จะบอกว่าเราไม่ใช่ตัวฮาแล้ววันนี้เราเป็นสายหล่อ
ผมไม่เคยตลกอยู่แล้วผมเป็นผมเป็นสายแบบเดินสายพระเอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ไม่เคยจะมาแบบขำๆหรือว่าแบบเอาทีเล่นจริงๆไม่ได้นะฮะทุกคนครับต้องจริงจังนะฮะ
เออแต่ตอนนี้พูดไปเรื่อยแล้วนะ
อ่ะแล้วอย่างโน่หลายคนก็บอกว่าขาวมาก ขาวมาก
ใครบอกครับ
เออในเรื่องเราขาวมาก
ก็ที่จริงพ่วงกับ
คุณทำกันบ้านมาเยอะนะฮะ
ศึกษาบทมา
โอเคหรือเปล่า
แต่บทยังไม่จบอ่ะ
น่าจะขาวเพราะไฟครับใช่ไม่ได้ขาวจริงหรอก
ก็โชว์สักทีหนึ่ง
แต่ถ้าเปิดโชว์แล้วอ่ะ
ที่จริง
จริงๆวันนี้น่าใส่ชุด character มานะมันจะได้รู้สึกว่าเราเล่นเป็นอะไร
ถ่ายไม่ได้แล้วนะ
อย่าเลย
เออ
เออ
ต่อหน้าแบบว่าพิธีกรพิธีการเขา
ไม่เดี๋ยวต้องรีดน้ำอีกเหนื่อย
พี่ถามด้วยความ พี่ถามด้วยความที่ผู้ชายมันเยอะค่อนข้างเรื่องเนี้ยถ้านอกจอแล้วอะใครเป็นตัวตึง
คำว่าตัวตึงหมายถึงยังไงฮะ
ตัวหัวโจก
ตัวตึงหัวโจก
ไม่น่าถามเลยครับ
ไม่ผมเป็นตัวฮา ผมไม่ใช่ตัวตึง
อ้าวเมื่อกี้บอกเป็นตัวหล่ออยู่เลย
หายรออยู่เลยเดี๋ยวน้องถามแล้วเมื่อกี้บอก
อ้าว
character ไงแต่กี้ character ไง
อ้าว หลังมอนิเตอร์หลังมอนิเตอร์
เออถ้าสมมติว่า cut ปุ๊บผมเป็นตัวฮา
แบงก์กับ แบงก์กับซีเป็นยังไง
แบงค์เขาพี่แบงค์เขาก็จะเป็นแบบ ก็
พี่แบงค์เหมือน
ตัวป่วนๆนะเป็นตัวป่วน
พี่แบงค์อ่ะคือเก็บกดจากในบท คือในบทอ่ะไม่ได้พูด dialogue แบบทั้งวันได้พูดประโยคเดียวอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แต่นอกกองนอกนอกบทนอกซีนอ่ะเขาแบบโอ้โหพูดไม่หยุด
พูดไม่หยุด พูดไม่หยุด
พูดไม่หยุดเลย
เออ
คนนอนอยู่ก็ไปแกล้งไปอะไรเงี้ยเออตลอดเวลา
เออเขาจะเป็นสายแบบสายป่วนอยู่แล้วคนเนี้ยตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
อ่าแล้วพี่ซีคิ้วแตก
อ่าพี่ซีก็เนี่ยเมื่อกี้เห็นสัมภาษณ์ตอนตอนจะเดินออกจากเฟรมผมกลัวเขาชนกล้องมากเลย
ชนอีกแล้วเหรอ
ตัวชนตัวชนอีกแผลหนึ่ง
เออคิวไต่ข้าง
อ่าแล้วพอต้องร่วมงานกับสามสาวเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็ดีครับจริงๆจริงๆก็สามคนนี้ก็คือเหมือนเราก็รู้จักส่วนตัวนะผมมารู้จักแล้วก็เคยร่วมงานอยู่แล้วแล้วก็แต่ครั้งเนี้ยมาแบบพร้อมกันสามคนในเรื่องยังไม่เคยเจอ
ผมกันสามคนเราขยับ
<laughs> หมายถึงว่าร่วมงาน ใช่เคยเจอแบบเคยร่วมงานทีละคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพร้อมกันสามคนเนี่ยหนักเหมือนกันนะรับรับมือยากไหมพร้อมกันสามคน
พร้อมกันสามคนเนี่ยพวกเรามีเนาะในเรื่อง
อืม
อ่าเรามีพร้อมกันสามคนอยู่
หมายถึงอะไรหมายถึง
หมายถึง
ถ่ายท
ถ่ายทำ
หมายถึงถ่ายทำพร้อมกันสามคนในซีนอยู่
อยู่ในซีนเดียวกันสามคน
แน่นอนใช่ไหม
อ่ะ
ำเดี๋ยวนะอันนี้
โก้
on on ที่ไหนเนี่ยโอ้โห
แน่นอนใช่ไหมโก้ถ้าโก้คิดคิดเหมือนพี่เมื่อกี้
อะไรนะ ไม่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 
เออและผู้หญิงสามคนใครเป็นตัวตึงตัวป่วน
เดี๋ยวนะกล้องนี่คือจับโดนพี่โก้มาหรือเปล่า
ไม่กล้าเพราะโก้เขาเป็นคนดีออร่ามันจะผ่องไม่ว่าจะตกเฟรมเขาก็จะแบบว่า
อันนี้กูไม่อยู่ในเฟรมเหรอเนี่ย
แองโก้ไม่ได้นะอายุ สามคนใครเป็นตัวตึงผู้หญิง
ผู้หญิงสามคนเหรอ
ตัวจี๊ด
ตัวจี๊ด จริงๆเรียบร้อยทั้งสามคนถ้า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 ตึงสุดจี๊ดสุดก็นี่แหละเนี่ยข้างๆผม
เออ จริง
ปันปันเหรอปันปันไม่เรียบร้อยเหรอในเรื่อง
เนี่ย เออ ไม่คือจริงๆฮะ
นี่ไง
เออทำไมอ่ะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าพิมพ์พิมพ์เขาก็จะแบบว่าโอ้ ไลฟ์สไตล์แบบ เจ้าหญิงดิสนีย์ฮะส่วนเอสเธอร์นี่คือเอสเธอร์นี่คือนักเรียนดีเด่นเรียบร้อยที่สุดไม่ว่าจะเอ่อจะเข้าซีนหรืออะไรเนี่ยเขาจะไป standby อยู่หน้าเซตคนแรกเสมอเอสเธอร์เป็นแบบนี้
อ่ะแล้วปันปันอ่ะ
ส่วนปันปันก็จะแบบ
ห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
เออ
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
ห้องน้ำแป๊บนึง แล้วก็แบบ
ไม่ใช่เขามาเร็วเหมือนกัน
เออมาเร็วมาเร็ว
เออมาเร็วเหมือนกัน
แต่เขาก็จะมีความแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะซนๆมากกว่าคนอื่นหน่อย
เออ
เอ่อแต่รับมือได้
สบาย
อ่ะฝากเป็นไงบ้างถ่ายไปออนไปใกล้แล้ว
ได้แล้วสิบแปดสิงหา
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยว่า
สิบแปดแล้ว
ยังไงก็ถ่ายทันผมเชื่อว่ากองนี้ถ่ายทัน
เออตื่นได้ไหมแบบว่า
สิบแปดสิบแปด
สิบแปด
อ่ะตัดเมื่อกี้ออกตัดเมื่อกี้ออก
แล้วเมื่อกี้ตกลงดูวันไหน
สิบแปด
อ่า
สามทุ่มครึ่ง
สิบห้า
ฮะ
สิบแปด
ที่สอดสามทุ่มสิบห้า
สิบแปดโปสเตอร์ออกสิบแปด
สามทุ่มสิบห้าหรือสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มสิบแปดป่ะ
สามทุ่มสิบแปด
สามสามทุ่มยี่สิบหก
รวมกันไปเลย
อ่ะ take สอง
เอาเป็นว่าใกล้จะ on air แล้วแล้วก็เอ่อถ่ายไป on ไปด้วยเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ ยังไงกองนี้ก็ถ่ายทันผมเชื่อ
เออ
อ่า
ด้วยทีมงานคุณภาพ
ตื่นเต้นไหมฮะ
อ่าคุณโน่คุณโน่
ครับตอนนี้ก็อยากรู้ตอนจบมากครับ
ตื่นเต้นไหม
อยากรู้ตอนจบ
<laughs> ก็ลุ้น
ขำแห้งมาก
จะได้
พี่ชอตยังไม่รู้เลย
โอเคโอเค
อ้าวเหรอ เซอร์ไพรส์อีกเหรอ
ใช่
ตัวละครลับยิ่งกว่าแบงก์ก็คือพี่ชอต
ใช่
ตอนนี้พวกเราก็เดาๆตอนจบหลายรูปแบบนะครับ
อ่ะไม่งั้นคุณโนเดาว่าถ้าจบจบแบบไหน
happy ending แล้วกันครับ แต่ดูทรงไม่น่านะ
อ้าว
ตอนจบเราอยากคู่กับใครไหมเราคู่กับใครไหมตอนจบ
ดูจากพล็อตเรื่องไม่น่านะ
อยากอยากคู่กับใคร
คู่ผมเนี่ยมีลุ้นแน่นอน
ใครอ่ะ
คู่กับคู่กับนโม
ไม่
ไม่ใช่
อ้าวแล้วน้าทำอะไรก็คู่กันกับเราอ่ะ
ทุกคนมีความพีค
คู่กับโก้เพราะว่า
เราอ่ะจริงๆอ่ะเราคู่ได้เยอะเลยในเรื่องอ่าไป
เอ่อ
เออเรียกว่าไม่ไม่ปิดกั้นความเป็นไปได้
ดูอ่ะ ไม่ปิดกั้นก็ไม่ได้จริง
เออใช้คำนี้ดีชอบคำนี้
เออ
คู่กัดมาก่อน
ที่จริงเรื่องเนี้ยเรา
เราเป็น character ตัวนี้เลยนะ
เรื่องนี้เราสลับสลับกันนะคู่อ่ะ
เออ
จริงๆมันเป็นแบบ อย่าง
เพราะว่าที่ close up
ชื่อเรื่องก็ One Night Stand ไงครับ
ที่ close up ตรงเนี้ยก็คือ พี โอ วี ผมอะ เออ
พี่ชอบ
กลัวมาก
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ